相信你。 เอารถบ่เอาเรนนี่บ้างเอานี่รถเอาแม่ลูกบ่เอาตัวเอาตัวนั้นเอาตัวน้อยลูกเอาตัวนี้นะตัวนี้ออาตัวนี้ไง ตัวนี้เท่าไหร่หกสิบตัวนี้หกสิบพันเอาตัวนี้ปะอ่ะอเจเอาไปใช้ทงลนุเอาตัวนี้แหละไปแม่ซื้อให้ไปจ่ายเงินลนุ่ขี่รถใหญ่เมือม่อเนี่เมื่อนี้ยไปไปทางทางโอ้ยลมลมลม ไปขึ้นรถขึ้นรถแมนบอกแม่นคันนีบ้บอก,บอกนั่งหน้าไปเคลื่นเคลื่นอไนได้ของีนหรอฮะเงินดำเงิงดงนดำ ก็เพิ่งหนังอันนี้จบหนั่งอย่างนั่งอันเพลงอันเนี้ยเอออันเวลากำบังเพงอืมแดดด้วยใส่แดดเหรอ ไปกไก่อยางไปกินไก่บ้านกุ้งสก さっき言ったな

Thank okay. okay. you Gracias. night. <laughs> Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp

cặp thơ à? uh, là cặp Cậu... thơ oh. <laughs> ừ. là cặp thơ là cặp thơ là cặp thơ là ยู่งใส่ละอยู่เอาไว้ให้เราจะเป<ะ>บอร์บอนเราให้ว่อเมื่อเลยก็ให้เมื่อเมื่อมาแล้ว <c oughs> ม,มีร้านนอนแล้วลอ่ะหิวของชื่อเครื่องดูเสื่องสา ไปอไปเก็บเมย์เก็บเมย์เก็บเสื้อกระเป๋ามันไว้อ่ายังไม่นอนแบบนี้วันหน้าเอากระเป๋าเฮียนมาอีกเอาเก็บเก็บสื้อหัน เบลาวาโลเบลาวาโลอก่เจี๋จยลอยเนี่ยแล้วเราบอกเอาหมวกไปเม่เอา,ก,เอากำลังใส่หมวกเอาหมวกใส่กระเป๋าเก็บเครื่องให้เก็บห้อยโซโคบอก ใส่กระเป๋าดีๆลูกใจเจียนเราเนี่ยใจเจียนเราก่อนจะเจียนแม่รเชื่อรถแม่รแม่อยู่ง,งานลูกสองแม่ลูกพ่อพ่อถุงใส่ถุงเครื่องลูกอ่านั้นโอ้ยอันนี้ก็ถุงเครื่องแม่เต็มเลยมีไข่อีกไป อย่างมือเฮือนเลยลูกอย่างมือเฮือนกลับบ้านกลับบ้านเฮาไปเอิญหมดอันสมุนนี่เมื่อนำ้ำเอิญมีดำเมื่อน้ำขอดบ้านแล้วลูกสมุนมีดำ,อำ,อดำโอ้ยเครื่องหลาย เุานนะเพื่อเมย์หลายไข่ตูเนาะไข่ตูเข้าเพื่อนบ้านเรียกเมซื้อไข่มาไข่ก็ขนมไข่ก็ขนมลูกบับกลายล้ายไาไปอาไปเพื่อเกื่อลูกคนละมา อเอาเต้นไหมเต้นก่อนเต้นก่อนเต้นอีกคนนึงเอาอ่อ่านแลอันนี้มาใครมาแตะหนึ่งอนย <c oughs> นี่ขนมหนานโน,นี่มันกลม่นรายการใครแตะหกสิบเจ็ดพันโดโซกิ้วนิวน้องอืโดโซ่เลย บวนอนนี่บิวบิวบิวขนมใจรสสุากาแฟกาแฟดาวกาแฟดามันละโบกเขียนเป็นอะไรกาแฟดาว ้องหนึ่งแปดสิบสองพันจะมีเอียอันนี้ส okay. ี่สิบบวกเท่ากี่หน่บิ๊กสี่เท่ากี่หน่อจะมีขนมนี้นี่ no, no. No, no. อนอนนอนอจะมีแบบนี้เยี่ยมโอเยี่ยม บิวมากรีนขนมนี่นะครขนมนี่ยจะมืมง,งแล้วก็จะมีดอดันิจเนี่ยเขาาะเจ้าอิซองน,น้อยนะของ เคยซื้อมาลองชิมแล้วมันแสบๆนี่ปลาหมึกมันเป็นปลาหมึกอาจากน็นี้นี่มันเป็นมะมาลา่ะนกมาลานี่มาลา ทำทางเบิดอะเบิกเงินไปสามแสนสี่สิบห้าพันห้าร้อยได้ได้ของบิวมาของเมมีแเจกาแฟแล้วกมีตัวนี้ซื้อมาซิมซื้อมาซิมเบิ่งเดี๋ยวสเก็ตคลิปลงดะแล้วก็จะมีหมดอ,อันนี้ ของแม่เป็นหมวดสแน็คหมวดอันของกินลิ้นเคยเคยซื้อมาลองกินท่าน,นึงอะแซบกันเลยละไปซื้อมาลองกินแล้วจะมีบางซองกันอะไรราคา3ามพันห้าบังซองกันสิาา 3, บพัน 10, ตัวนี้ตัวนี้บอสสิบพันตัวนี้จะเป็นเจ็สิบพันสิบพันห้าร้อย หมวดน,นี้สามพันห้าหมดน,นี้สามพันห้าหมดน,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 นี้เขาเคยกินแล้วมันแซบก็เลยซื้อมากินอันนี้เท่าเกียรน้อยดีวมากมามากรดอะสาลีนะ่ะแซบสาลีมันจะเป็นกิน ป็นซาลายแล้วก็ผสมกับผงซาลีนะแซบกระสกเนี่ยกระสุกวิวมากินแห้งพอตู้เพิ่นมักซื้อมาเนี่ยฝากก็ฝากกันมากินแห้งแห้งอันนี้กาแฟดาวกาแฟดาวอเอาด็กเป็นสิบสองพัน แต่ว่านีน่ยเขาบ่กคอยมักกินแต่ว่าสิลองกินแต้หัวหักินโอนตินโอลตินลราไปนี่อยากกินกาแฟตอน,นเศร้าสินะ่าเลยซื้อมาลองกลิ่นกลับบ้านกลับบ้านมานอนน้ำาม่าม้ามาไปส่งเมดีมา,มา,มา,มาไปส่งเมดีเลือดแม่มมงมุมเล่านล่า แม่เบไปเกาหลีเด้เจินคยอันเซนไอโอ้โอ๋ลูกเป็นใครวะลูกเป็นใครล่ะลูกห้าป่ะเป็นวะเป่นพอ๋อเพื่อนวิวรันขี่รถมาอันมูซูเจนนี่มาฮับมาฮับลาเนน,น,เปน,นไปฮับ,บ,บ,บเบยไปฮับเบย์ลาเนนไปฮับวิวยงเฮียนอันนี้วิวขึ้นรถมาลาขี่มานำทางแหละ เป็นเมารถเท่าดิวรัน,รนดูสั่งเป็นเมารถถ้าเดี๋ยวเอาอันนั้นอ๋อเจ๊เบืองเจ๊เบืองมาที่ไหมไม่เจ๊เดี๋เดี๋ยวเอาถุงนาะกุ้งเจ๊ใช่ไหมอันจนสุดบ้านจนสุดทางใกล้สี่ห้อนเลยใกล้สีห่ห้องประมาณนั้นอยู่แถวสนามินคกกวรๆนะเดี๋ยวเอาถุงอนะัน คุมไปในกรบะห้างก็พบบอดีมาพาดเม่นพานเพื่อนกะทิพเอาน้ำให้กินกันกันกันกินกล้วยกินกล้วยบดเครื่องหน,น่วยในกรบะหา้าเบิกอันบุเคยเปิดยาคือยาเมารถนะีนใ่แม่นี่แม่นี่เป็นผู้เป็นผู้เมารถใส่มาเจ้ให้อีกบ้างบ้าง เอาให้มามาแก้ให้แม่มันขาดละเนี่ยเมันต้องได้เอาอันนี้ออกเมแม่แก้อันนี้ออกให้เราดูแก้เองึแก้เองเอาเอาซองเดียวเด้อกินกินแค่ละซองทแกน้อยซองหนึ่งจะมีหนึ่งแผ่น อันนี้อง,อ,นนองมามาันนีวะโอเคชีย่ยเอา้เอาไังกแบบนั้นเลยหรอมือจะโม้เพื่อนแซบ,บอเบ,บอเ<แ>ว,ว้ากล้องดีๆเว้ากล้องดีๆแซบ,บอแซบ,บอใช<แ>บหลายบ,บหายเาไปบาบกล้องเด้ไว้ บายบายเลยบ๊ายบายอะบาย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 เมืองเลยบายบายฝากกดคลิปนี้บูอิงกัะพอโตัานเรียบอนฝากกดซับสไคร้กดสะดิ่งกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ได้คิวกดลงทะเบียนในเด้อฝากเปิดรอลังใจให้ช่องบูอิงน้อยๆของพวกเราเลยบายบาย